Galaxy S ยี่สิบเอ็ด เอฟ อี ห้า จี สมาชิกน้องใหม่สมาร์ทโฟนเรือธง Galaxy S ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้คุณได้สัมผัส passion ใหม่ๆ ดีๆ ในทุกๆวัน มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้ว หน้าจอจะเป็นแบบ Super Smooth หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มีการปรับ Refresh Rate ให้เหมาะสมกับการใช้งาน เพื่อให้เราได้เลื่อนดูฟีดได้อย่างไหลลื่น หน้าจอแสดงผล Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ แสดงสีสันและความสว่างที่สดใส แม้อยู่ในกลางแจ้ง หมดกังวลเรื่องจอแตกด้วย Gorilla Glass Victus ซึ่งเป็นกระจกที่แข็งแกร่งที่สุดของ Galaxy กล้องระดับโปรทำให้คุณสามารถสร้างคอนเทนต์ที่สามารถเรียกยอดไลค์ได้อย่างสบาย ด้วยภาพถ่ายที่สมจริง และวิดีโอที่มีระดับรายละเอียดอันเหนือชั้น ยืนหนึ่งเรื่องเซลฟี่ได้ด้วยกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล ที่จะช่วยเน้นและปรับลุคใบหน้าของคุณให้ดูงดงามโดดเด่นที่ดีที่สุดในโลกโซเชียล กล้องหลังให้มา สาม กล้องด้วยกัน คือกล้อง Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล กล้อง Wide Angle สิบสอง ล้านพิกเซล และกล้อง Telephoto แปด ล้านพิกเซล และยังมีโหมด Portrait ช่วยให้วัตถุที่คุณถ่ายดูโดดเด่นขึ้นมาได้ สามารถถ่ายวิดีโอพร้อมกันได้ใน take เดียว ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง มาพร้อมกับการประมวลภาพถ่ายแบบหลายเฟรม ด้วย เอ ไอ ทำให้ได้สีและรายละเอียดที่ดีกว่าเดิม Spread Zoom สามสิบ เท่า และยังมี Zoom Lock ไว้เป็นตัวช่วยเพื่อลดการสั่นขณะที่คุณซูมระยะไกล ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์มีให้เลือก สอง สเปคด้วยกัน นั่นก็คือ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก ค่ะ มีให้เลือก สี่ สีคือ Lavender White Graphite Olive ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท หากใครสนใจสามารถเข้ามาชมสินค้าตัวจริงได้ที่ Sahapanich สำนักงานใหญ่นะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook Sahapanich Line แอด Sahapanich หรือเข้าไปชมสินค้าที่เว็บไซต์ของเราได้เลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ